วันนี้ผมจะสร้างฐานที่แข็งแกร่งที่สุดเออให้แบบว่าไอ้พวกผู้ก่อการร้ายไอ้พวกข้างลัทธิเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้เลยจะเป็นยังไงไปดูกันอันดับแรกเราก็ต้องตัดต้นไม้ก่อนนะเออเพราะว่าวันแรกเนี่ยเราก็ทำอะไรมากไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวต้นกล้าผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวโยนเข้าไปสวย ต้นกล้าผมจะปลูกไว้ที่เดียวนะครับเอาตั้งไว้ปลูกไว้ตรงนี้ก็ได้ครับอืมผมจะไม่ได้สร้างฐานทัพด้วยต้นไม้นะครับผมจะสร้างด้วยแบบว่าไอ้ที่เป็นกำแพงอะครับอืมต้นไม้ผมก็จะไม่ได้เก็บเอาไว้นะไอ้พวกเมล็ดเดี๋ยวผมจะปลูกไว้แบบเอออยู่จุดเดียวกันนะครับเออแบบนี้ สวยงามครับ นี่กองไฟน่าจะเลเวลสองพอดีนะโอเคครับสวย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 ต่อไปเราหาขากระต่ายดีกว่าเออเพราะว่าจะได้แลกกับพ่อค้าที่ค้าขนสัตว์นั่นเองนะจ๊ะ drop หน่อยโอ้ไม่ drop เลย oh my god โอเคครับเราได้แล้วนะเราได้มาอันหนึ่งละสวยงามครับเดี๋ยวผมจะไปฆ่าหมาป่าต่อแล้วกันนะเล็งเลยยิงหัวแตกปั๊บปั๊บจิ้ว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 ยังไม่ดับยังไม่ดับไฟฉายดีกว่า เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาไฟฉายก่อนแล้วกันนะครับมีอะไรให้ปล้นอีกบ้างอ๋อเป็นเศษเหล็กนิดนึงนะครับโอเคก็ยังดีครับ ขวาน โปรผ้าพันแผลนะครับนี่ก็กองไฟเลเวลสามแล้วนะครับเดี๋ยวจะกินนี่ก่อนนะโอ้ยเรายังไม่ได้สร้าง map เลยนี่ว่าสร้าง map ก่อนนะครับแผนที่แผนที่เราตั้งไว้ตรงข้างๆนี้แล้วกันครับชึบ perfect ครับต่อไปต่อไปต่อไปอู้เสบียงเราก็ไม่ค่อยจะมีนะ เดี๋ยวเราขอแลกเท้ากระต่ายก่อนนะครับ เอาเป็นกระสอบดีแล้วกันครับผมอยากได้หมาป่าสักตัวสองตัวนะเออผิวหนังหมาป่าให้มันชื่นใจหน่อยให้มันชื่นใจหน่อยเด้นี่ล่อมาเลยครับ ล่อมาให้หมดเลยมันต้องได้สักตัวแหละ เยอะขนาดเนี้ย โอ้ดับแล้วครับ อันนี้ผมก็จะเก็บพวกสบงสเสบียงมาด้วยนะเพราะว่าสเสบียงตอนนี้เรา ยังไม่ค่อยมีนะเออโอเคผิวหมาป่าเราก็เอาไปแลกครับโอ้ยมันหลบมันหลบเดี๋ยวนี้มีลูกเล่นนะ เดี๋ยวนี้มีลูกเล่น เอาเป็นหอกหรือขวานดีดีนะผมขอเลือกเป็น หอกแล้วกันนะเออผมเอาเป็นหอกดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันเลยดีกว่านะผมว่า นี่เรามาอยู่ข้างบนนี้เลยครับแล้วก็ยิงปืนล่อนิดนึง นี่ตกไปนี่ผมจบเลยนะ <laughs> ต้องอย่าตกนะ โอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเก็บผิวหนังหมาป่ามาด้วยนะขอขวานดีให้เป็นบุญตาหน่อยดิ โหได้หอก <laughs> สวยอย่างวะ โอ้ยแต่นั้นน่าจะเลือกขวานแต่มันไม่รู้โหใครจะไปรู้ล่ะเออ โอ้ยอยากได้ขวานนะ ผมขอทำไอ้นี่ก่อนดีกว่า โอ้ไม้นะครับตอนนี้เราไม่ค่อยจะมีไม้สักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเอาไม้เพิ่มเติมกันดีกว่านะ โหแล้วขวานเรายังเป็นขวานที่ไก่กามมาม่าปลากระป๋องอยู่เลยนะอัปเกรดมานั่งก่อนนะโอเค แล้วก็คิดว่าเราต้องการที่ดินในฟาร์มครับเราต้องการต้นไม้นะ ขอขวานกับผ้าพันแผลอะไรก็ได้โอ้โห รักเลยว่ะโอ้กองไฟเราจะดับแล้ว <laughs> กองไฟเหลือสิบสามโอเคเดี๋ยวโยนของเข้าก่อนนะครับ ปั๊บ ถึงครึ่งปะโอ้ยเกือบครึ่งอ่ะ นี่ก็ตัดต้นไม้เลยนะครับขวานตอนนี้เราได้ขวานที่มันดีกว่าเดิมแล้วนะเราก็ตัดต้นไม้ไปได้เลยครับสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับก็จะเป็นไอ แปลงแครอทนะครับอยู่ไหนเอ่ยโอเคนี่ครับผมก็จะตั้งไว้ตรงบริเวณแถวนี้แล้วกันนะครับเอาเฉียงนิดนึงดีกว่านี่ ให้ดูมีศิลปะขึ้นมาหน่อยโอ้โห perfect เราไม่กลัวนะครับเราไม่กลัวนะเนี่ย เราไม่กลัว <laughs> เฮ้ย เอ้ยขอฟาร์มก่อนได้ไหมล่ะ นี่ตัดต้นไม้ไปไม่ได้เก็บสักทีนะ จิ้ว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  มานี่ นี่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 เฮ้ยปืนหมดปืนหมด โอเคเรียบร้อยครับหม้อหุงข้าวก็จะตั้งไว้ตรงบริเวณนี้เลยนะครับอ่า แล้วก็เราก็ต้องกดสูตรด้วยครับกดสูตรด้วยนะไอ้ตรงนี้ครับอันนึง แล้วก็ฟึบฟึบฟึบเวลาโยนมันจะได้แบบ ไม่เกะกะนะครับ โอเคสวยงามครับแล้วก็สร้างเป็น กำแหน่งบันทึก <laughs> กำแหน่ง คืออะไรวะทุกคน มันแปลว่าอะไรวะทุกคนแปลไทยแล้วงงๆนะเก็บมาให้หมดเลยครับ แล้วก็โยนไปตรงนี้ได้เลยนี่ โอเคครับโอเค โอ้เสียงนกฮูกมานะครับ โดนเราปะโอ้โห เกิดตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหแย่แย่แย่ <laughs> มันเกิดในบ้านมันบินทะลุหลังคาได้ไงวะเนี่ย ฮัลโหล my god งงจัดเลยผมเมื่อกี้หลังคามันปิดอยู่ไม่ใช่เหรออะไรวะนั่น แล้วเราก็สร้างเออปุ๋ยเชื้อเพลิงชีวภาพนะครับ ชุบบูทแพดตรงนี้แล้วกันนะอ่าฟับ ชุดเกราะเครื่องหนังเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันเลยดีกว่าครับตอนนี้เราได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืมโอเคผมจะพยายามเดินเลี่ยงๆนะเออตอนนี้ไม่อยากจะปะทะกับใครแล้วนะเออเราไปช่วยเด็กกันเลยดีกว่าขอเป็นชุดแพทย์ได้ปะผ้าพันแผลก็ได้โอเคเป็นเพชรนะครับเป็นหนึ่งเพชรนะชุบชุบชุบนี่ก็ช่วยเด็กคนที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับถุงยักษ์ก็ได้นะเออคืนนี้เรามีคนบุกมานะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมปืนไว้ก่อนนะ reload รอเลยอุ้ยน่ารำคาญมากเลยตัวธนูโอเค แล้วก็พวกลูกกระจอกสามตัวนะครับ เอาเป็นเออเราต้องทำอะไรเดี๋ยว เสาเสาล่อฟ้าดีกว่าเสาล่อฟ้ากันนะโอเคผมก็ตั้งไว้บริเวณนี้เลยแล้วกันครับชุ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 บล่อให้มันตกน้ำได้ปะมันตกน้ำได้ปะ <laughs> ตกน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเราขึ้นได้ก็ไม่บอก โอเคเราได้สองหนังแล้วนะโอเคเราได้หมวกมาแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะหนาวตายแล้วนะตอนนี้โอเคชั้นสองครับชั้นสองไปชั้นสองอย่างรวดไว อย่างรวดเร็วหนึ่งสองสามโดดหนึ่งสองสามโดด ประตูเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่อะไรอ่ะการทดลองของกลุ่มผู้นับถือนะครับ อันนี้ก็ชิงเปิดเพชรก่อนเลยนะครับห้าอันนะครับโอเคขออะไรก็ได้ครับเกาะหรือว่าขวานก็ได้เกาะก็ดี โอ้รักเลยอ่ะแบบนี้เจอแบบนี้รักเลยอ่ะ นะ โอ้สวยครับโอเค ซื้อมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับชึบชึบนี่เนี่ยคืนนี้มีคนมานะครับที่ผมก็จะสร้างกับดักหมีไปก่อนนะเออโอเคเรียบร้อยครับทั้งหมดแปดอันเรียบร้อยแล้วนะ นี่มาแล้วนะครับมาแล้วนะมาแล้วนะนี่หลุดมาตัวนึงนะ ชึบชึบเรียบร้อยครับมาอีกมาอีกมา อย่าได้นักธนูอ่ะ โอ้โหโอ้โห ปั๊บสวยครับนี่เป็นไงทุกคนเป็นไงตรงนี้อันหนึ่งนะ ชึบ ชึบนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อนๆเด็กคนที่สามหายตัวไปตรงไปข้างหน้าประมาณแปดร้อยเมตรนะครับโอเคแล้วก็ใช้ปืนปืนรังสีของเรานะครับยิงล่อไปโอ้โอ้ no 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 อุ้ยพลาดว่ะเมื่อกี้ ผมพลาดนะผมพลาดเสียหลักเลยเมื่อกี้เสียหลักเลย โอเคเรียบร้อยครับ เราไปช่วยเด็กกันเลยดีกว่า อ่ะกุญแจอ่ะ เอ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย ชิบเพื่อน ทุกคน ไอโอ้ ไม่เป็นไรนะครับจำไว้เป็นบทเรียน เอ้ย เอ้า นี่ก็ได้พิมพ์เขียวมานะครับผมก็จะตั้งไว้แบบนี้เลยเอ๊หมุนหมุนก่อนหมุนก่อน หมุนนะหมุนนะโอเคเลิศครับ ฟับ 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 โอเคนี่เราเราก็ได้สามอันแล้วนะเดี๋ยวเราจะสร้างกับดักหมีไว้ตรงนี้สร้างไว้ข้างในกับดักได้ปะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะเออผมก็ไม่แน่ใจว่ะอยากรู้ว่ะ สร้างไว้ในฐานป้องกันเราเลยได้ปะ ฟึบโอ้ได้เหรอ เอาได้เว้ย ได้ปะได้ปะ โอเคได้แฮะ เออดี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 แล้วก็ตั้งเรียงไว้เลยนะครับนี่อันสุดท้ายนะครับ ชึบโอ้โห จะผ่านไปยังไง จะผ่านไปยังไงก่อนโอเคเลิศเลิศ ชึบ เราได้ขวานอะไรมาอ๋อเป็นขวานน้ำแข็งนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะตัดไอ้กล่องสมบัติที่เป็นน้ำแข็งได้ง่ายขึ้นนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เรามีญาตินี่หว่าเรามีญาติมานะครับผมจะยืนรอตรงนี้เลยนะครับ สาม ตัวตรงนี้อีกสองตัวอีกสามตัวครับทั้งหมดเป็นหกตัวนะครับ โอ้ยมันกระโดดขึ้นมาได้ อ๋ออ๋อมันกระโดดผ่านเต็นท์ โอเคครับมันกระโดดผ่านเต็นท์นะโอเคตอนนี้ผมรู้แล้วครับผมรู้จุดด้อยของเราแล้วเราเรียนรู้เราก็ต้องพัฒนาครับคนเราโอเคต่อไปผมคิดว่าเราก็ควรที่จะหาค้อนนะครับเพราะว่าเราจะเอาค้อนเนี่ยมาทุบเต็นท์นะครับอืมเพราะว่าไอ้ไอ้พวกข้างลัทธิอ่ะเออมันโดดเข้ามาได้ไง เดี๋ยวก็จะต้องสร้างเรดาร์ก่อนนะครับโอเคโอเคขาดไม้นะครับเดี๋ยวขอฟาร์มไม้เพิ่มก่อนนะ สร้างเรดาร์ครับปั๊บโอเค ใช้สิบห้าน็อตนะโอเคสแกนหาเจอเรียบร้อยครับโอเคสวยครับตายหมดนะ อันนี้ก็ตั้งลงมาไว้อย่างนี้โอ้ no โอ้ติด โอเคสวยครับโอเคครับเราขาดอีกห้าไม้นะโอเคอุ้ยวางผิด ปึ๊บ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 โอเคได้แล้วครับเราได้ค้อนแล้วนะ ทุบเลยนะครับโอเค หยิบอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้เหรออันนี้เอาออกก่อนฟึบโอเค ผมจะพยายามเคลียร์ข้างนอกก่อนนะครับเออ แล้วก็เตียงด้วยโอเคเรียบร้อยครับ เออเราเอามาไว้ข้างในนะแบบนี้ฟึบโห เอาไว้ด้วยกันได้ปะไม่ได้ฮะ อันนี้เอา booster ออกด้วยแล้วกันนะ booster ผมเอาไปไว้ข้างหน้าก็ได้มั้งเออ เฮ้ยเราเวลาเข้าผมเข้ายังไงเนี่ย เคลียร์ไว้ข้างนอกดีกว่าผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วนะมันไม่น่าจะกระโดดขึ้นมาได้แล้วนะเฮ้ยแต่ว่าไอ้กองซอมบี้นี้น่าจะได้แน่เลย โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคืนนี้มันจะสามารถเอ่อเข้ามาทะลุทะลวง ฐานทัพเราได้หรือเปล่านะครับอืม ดูซิว่ามันมาได้หรือเปล่านะโอเคมีทั้งหมดประมาณหกตัวนะครับ ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วนะครับ โอเคทางเดียวที่นายจะมาได้ก็คือปับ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 อืม เจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่ โอเคครับ ฟับโอเคนี่เราแทบไม่ต้องออกแรงอะไรแล้วนะครับตอนนี้ เอ้แต่ว่าเราจะเข้าไปยังไงเนี่ย อืมโอเคตรงนี้มีกล่องทองนะครับ นี่เราขโมยมาเลยนะหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะนะ นี่เปิดเลยได้ปะแอบเปิดได้ปะแอบเปิดได้ปะเฮ้ยไม่ต้องสู้เลยนะเฮ้ยมันเห็นปะวะเฮ้ยเร็ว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 โอเค ข้างในมีอะไรอีกบ้างนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ นี่เป็นร่างกายเหล็กโอ้โหไม่เอาแล้ว โอเคได้ผ้าพันแผลอู้หลายอันเลยนะ หลายอันเลยครับอันนี้เราได้ไอ้นี่เพิ่มมาแล้วนะครับไอพิมพ์เขียวนะเออเดี๋ยวเราจะจัดฐานใหม่ให้มันโหดให้มันเข้มจ้นกว่าเดิมให้มันเข้มข้นกว่านี้อีกนะเออ หนึ่งอันครับสองอันครับสามอันครับเลิศครับเลิศมากเลิศมากโอเคครับคืนนี้ก็จะมี พวกไอ้ลัทธิมานะเดี๋ยวผมจะเซตกับดักรอเลยนะครับโอเคฟึบ ฟึบ แล้วผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องสร้างอีกบล็อกหนึ่งนะเออไอ้บล็อกตรงนี้นิดนึงก็น่าจะโอเคแล้วแหละปั๊บอือหือ ก็ลองดูจะเดินมาถึงหรือเปล่าก็ลองดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่ามาหน้ามาหน้าเดี๋ยวผมจะล่อมันมานะอย่างนี้ปั๊บปั๊บโอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ยิงไม่อะไรเลยนะดูดิมันจะผ่านมาได้หรือเปล่า โอเคต่อตอนนี้นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหปลอดภัยแล้วว่ะ นี่คือปลอดภัยแล้วนะ เข้ามาเข้ามาก็ตายเออไม่ถึงเราอะ นี่ โอ้โหสวยงามครับ ชึบ พิมพ์เขียวด้านการป้องกันโอเค ตอนนี้ผมคิดว่าเราไม่ต้องการกับดักหมีแล้วนะครับเออเพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งเซตไง ผมคิดว่าผมน่าจะใช้อันนี้ได้นะเออ ฟึบ สายเคเบิลนะครับสายเคเบิลฟึบ นี่เอาดิดูดิจะผ่านไปได้ไหมอ่ะ อ่ะ โอ้โหอย่างดุอย่างอันตรายโคตรอันตรายเอาดีถ้ามีกับดักหมียังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้วอ่ะเออผมจะดูซิว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่านะเออ มันตัวจริงตัวท็อปหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะอยู่อย่างเงี้ยแหละเออ มาแล้วนะครับมาแล้วนะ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  มาแล้วมาแล้วนี่นะครับโอ้โหนี่นี่นี่ยืนรอเลยยืนรอเลยนี่อ่ะอ่ะท้าทายอำนาจด้วยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยมันไม่เดินมาวะ โอเคโอเคปั๊บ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 รอดยากรอดยากผมบอกเลย รอดยากนี่ก็เป็นป้อมปราการที่ผมรู้สึกว่าเออมันแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณครับผม